สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง thip channel เนาะซึ่งในตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารลาวเดิมชมงื่มเนาะซึ่งเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องก็คือล่องเรือแพแม่น้ำงื่มนั่นเองเนาะหลังจากที่แล้วเวียกอยู่แถวนี้แล้วก็พอดี ก็โอกาสดีเนาะมื้อนี้พอดีเจ้าของร้านเพิ่นก็สนับสนุนอาหารเฮาหนึ่งมื้อแล้วก็ให้เฮาล่องเรือฟรีหนึ่งมื้อนั่นเองเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่ที่หน้าร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งอันนี้ก็เข้ามาทางในก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศสีเขียวมันบ่ดัน
คักอีหลีเนาะ
คักบ่
บรรยากาศดีดีพี่น้องถ้าพูดเพิ่นก็สิเขียนน่ะเนาะ
แบบ สถานที่กว้างขวางเนาะพอนี้ก็จะเป็น
เป็นບ່ອນເຊລຟີ ຫຼືວ່າບ່ອນຖ່າຍຮູບ ນັ່ງຫຼິ້ນ
กลางคืนแต่บ่แน่ใจว่าเพิ่นเปิดกลางคืนนำบ่แต่ว่าอันนี้
ฮอดแล้ว บ่ได้ยิน
ฮอดแล้วลาวเดิมชมงื่มอยู่บ่อนนี้ก็คือจะเป็นสถานที่สำหรับ ย่างลิ้นนั่งพักผ่อนเนาะพี่น้องหรือว่าถ่ายรูป บัดนี้เราก็จะไป ขึ้นเรือเนาะ นี่เพิ่นก็จะมีห้องรับแขกหลายหลายแบบเนาะพี่น้อง
ว่ารถถีบคักอะลิ
ฮะ
รถถีบ
รถถีบ เดี๋ยวเด้ออยู่ทางใด
อ้าถ้ามุงหนังคักอะลิ นั่งได้3คน
แม่นอันนี้ก็เป็นบ่อนนั่งลิ้นเนาะซึ่งบรรยากาศนี่ถือว่า กว้างขวางดีสบายดี
สบายด
สวัสดีเนาะ
ี
ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับอันนาเอื้อยคนงามอะเนาะ ลืมชื่อเลยเอื้อยชื่อหยังก็
ສະບາຍເຈົ້າ
อ๋อโดยๆอันนาเพิ่นจะเป็นคนที่ขึ้นเรือไปกับเราเนาะ ตอนนี้พนักงานกำลังเตรียมอาหารขึ้นเรือเนาะพี่น้องให้พี่น้องชมวิวที่ร้านอาหารแห่งนี้ก่อนเนาะซึ่งเพิ่นจะมีบริการอยู่2แบบก็คือเป็นร้านอาหารกับที่ก็คือกินอยู่บ่อนนี้เลยเนาะหรือว่า กินอยู่เทิงเรือล่องเรือแพแม่น้ำงื่มนั่นเอง สถานที่เพิ่นก็กว้างขวางสามารถจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานพบปะหมู่คู่หรือว่างานดองรับแขกตอนกลางคืนก็ได้เนาะแต่ว่าช่วงนี้ที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือเป็นช่วงที่ เพิ่นหากะกลับมาเปิดใหม่เนาะพี่น้องหลังจากปิดตัวไปโดนเติบเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็เที่ยวปิดเที่ยวเปิดเนาะช่วงนี้ก็หากำลังได้มาเปิดใหม่ก็บ่โดนเนาะแล้วก็พอดีเราก็มีโอกาสได้มานี่เอง สำหรับบริษัททัวร์ที่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็เป็นอีกร้านอาหารอีกบ่อนหนึ่งเนาะที่เพิ่นมักพานักท่องเที่ยวมาก็คือกินข้าวเที่ยงแล้วก็ล่องเรือแพแม่น้ำงื่มชมวิวทิวทัศน์แม่น้ำงื่มแล้วก็จึงเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือซึ่งทางเส้นนี้ก็คือจะออกทางสวนสัตว์บ้านเกิ้นหรือว่าออกสู่วังเวียงนั่นเอง เรือของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องวันนี้เราจะพาทุกคนไปนั่งเรือชมวิวน้ำงื่มเนาะตามซื้ออาหารเลย ซึ่งตอนนี้เรือของเราก็กำลังเริ่มออกแล้ว
บัดนี้เราจะมากินอาหารเนาะพี่น้องซึ่งจะเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางหาดเนาะที่ว่าเพิ่นเตรียมมาให้ อันน่ะให้เอื้อยแนะนำหน่อยเนาะเมนูของทางหาดเฮานี่มีหยังแหน่
เมนูหลักๆของร้านเฮาก็แม่นน่ะนะกุ้งเต้นเนาะแล้วก็
กุ้งเต้น
อันน่ะหยังต้มส้มปลา
ต้มส้มปลาใครเลย
ต้มส้มปลา
ต้มส้มปลา
แล้วก็มีก้อยปลา
มีก้อยปลานี่ปลาหยัง
ตัวนี้บ่ปลาน้ำของเจ้า
ปลาบ่ปลาน้ำคลองปลาเคิงบ่
อืมเออปลาเคิงเนาะเออปลาเคิง
โอ้ปลาเคิงเนาะ โดย
อ่า
ซึ่งอาหารทางหาดเพิ่นนี่ก็จะมีหลายอย่างเนาะแต่ว่า มื้อนี้หั้นเราขอเป็นเมนูที่แบบลูกค้าสั่งดีๆแล้วก็เป็นเมนูขึ้นชื่อของทางหาดเนาะซึ่งก็จะมีแกงส้มปลาเนาะแล้วก็มีก้อยปลาเคิงแล้วก็มีกุ้งเต้นเนาะซึ่ง ได้ยินเอื้อยเพิ่นเนาะได้ยินหัวหน้าเพิ่นว่าถ้าแบบแต่ละคนมานี่แล้วบ่สั่งบ่ได้กินกุ้งเต้นนี่หั้นนะ
ปานบ่ได้มา
ปานบ่ได้มาเนาะ
แม่น
อ่ะแดน
ตัวนี้
ลองซิมดู
อาหารหลักๆของพวกเราล่ะ อยู่นี้ถ้าว่าผู้ใดได้มาแล้วก็ถือว่าขาดบ่ได้เนาะ ก็คือกุ้งเต้น
อ่า
อันสองมาก็คือก้อยปลา
ก้อยปลา
สามมาก็คือต้มส้มปลา
ต้มปลา
แบบลาวๆเนาะ
โดย
ว่า ทั้งหมดนี่เขาจะเอามา จัดเป็นเมนูนี่เป็นของสดๆทั้งนั้นเนาะหนึ่งก็คือผักกับ เขากับปลูกอยู่สวนเขานี่เอง
ผักกับ โอ้ปลูกอยู่นี่เลยบ่
แม่นปลูกอยู่สวนเขาเองเก็บจากสวนแล้วก็ลงมาครัว
โอ้
มากินแบบสดๆเลย
โดย
กุ้งนี่เขาก็สั่งมาสดๆเนาะ ก็ถือว่าเอามาขังไว้อยู่กระซังหัน
อ๋อ โดย
อันนี้มันก็มาถึกน้ำถึก เผ็ดแล้วมันก็บ่ดีแล้วว่าฉันไป
แม่น แต่ว่าซียังใช้อยู่ยอมรับว่าซี่ยังใช้อยู่เนาะ
<laughs> แม น ถือว่าทุกคนที่ได้มาห้านอาหารเฮาได้แล้วถ้าว่าบ่ได้กินกุ้งเต้น
โดย
หรือก้อยปลาเนี่ยเขาเจ้าว่า บ่มาดีกว่า
บ่มา วันนี้เนาะพี่น้อง เฮาแบบล่มกันแล้วแล้วเนาะหรือว่าล่มกันไปนำแล้วก็กินข้าวไปนำเนาะเฮาจะมาซิมกุ้งเต้นอยู่นครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าที่ลาวเดิมชมงื่มเนาะว่ากุ้งอยู่พี่กับกุ้งอยู่บ้านเฮาที่เฮาเฮ็ดเองมันสิต่างกันส่ำใดอ่ะซิมแดน ลงมือเนาะ ก็ได้ก่อน เอาเนาะตอนนี้ต้องเอามังนาวใส่พร้อมบ่หรือว่าแล้วแต่คันบ่มักจึงใส่ส้ม
คันผู้มักส้มก็ใส่อีก
ก็แล้วแต่หากว่าบางคนว่ามันบ่ส้มก็ได้ใส่เพิ่มเขาเจ้าจะเอามาให้
ก็ใส่เพิ่ม
อ๋อ
เพิ่มเฉพาะ
แล้วแต่ลูกค้ามัก บางลูกค้าก็มักส้มก็บีบใส่เติม
อาแดน
แต่เราปรุงมานี่มันก็โอเคแล้ว
กินนำกันเลยได้ กินนำกันเลยเอ้ยอ๋อเบิ่งดู
แม่ผู
กินนำกันอ้าย
เจ้า
ให้แดนซิมก่อน
เฮือเฮานี่นอกจากที่ว่าจะ
อ่า
ลองไปแล้วก็ยังสามารถลองคาราโอเกะได้เนาะ
อ๋อลองคาราโอเกะได้นำเนาะพี่น้อง
แม่นสิเต้นสิม่วนก็แล้วแต่ตัวนี้นะ
อ๋อ
เป็นสิทธิของผู้เกี่ยวละ
เว้าแท้หรือเว้าลิ้นนี่
อลีแซ่บ
อะไร
ลองเบิ่งเลย ต่างจากอยู่บ้านเฮาก้อยนะ
อืมแซ่บเนาะ
เราก้อยบ่คือกันบ่
อืม
อันนี้ตัวนี้เป็นอาหารหลักของห้างเนาะ
ลอง ลองใส่นี่เนาะ
นอกจากที่ว่ามีประเภทพวกนี้ยังมีหลากหลายเมนูเป็นร้อยๆเมนูพุ่นแหละ
โอ้
เนาะ
อืมก็แซ่บ
บ่แม่นแต่คนลาวที่ว่า มาซิมมากินต่างประเทศเพิ่นก็มาพอเพิ่นมัก
อ่า แขกเฮานี่ มีฝรั่งมาอยู่บ่
มี
โอ้
ต่อไปนี่ก็แฮงสิหลายแหละ
อืม อืมแซ่บอ้ายก็กินนำกันเลย
ได้ ค่อยปรับ
อันนี้แซ่บอีหลีเด้อเนี่ย
กินน้ำเพิ่นนี่
ใส่ว่าเออที่ไทยแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่
ตอนนี้ตีส้มได้เด้แซ่บก็ว่าแซ่บได้แล้วจะแน่
บ่ได้ใส่บ่ บ่อันนี้แซ่บอีหลี
ลูกค้ามา เพื่อโฆษณาไปนี่มาคือบ่แซ่บผัดว่าบ่ได้ตัว
โฆษณาเป็นจังได๋แซ่บเนาะ
เออ
นี้
อันนี้เฮาว่ามันส้มพอดีเลยเด้อนี่บ่ต้องใส่อัน
เออ
บ่ต้องใส่มะนาวอีก
ลางเทื่อเขาเจ้ากินเหล้ากินเบียร์เขาเจ้าก็ เพิ่มมาจังซี่นะบางคนก็มักส้มบ่คือกัน
โอ้ โดย
แล้วก็ส้มบ่ให้
แต่ว่าเมื่อกี้เฮาหลักไปเบิ่งเมนูอาหารเนาะมันก็สิมีอาหารทั่วไปหลายอย่างเนาะ
แม่นๆๆ
คืออาหารทั่วไปเลยแต่ว่าที่เด็ดของอาหารก็คือเมนู3อย่างนี้เนาะเฮาสั่งอันนั้นน่ะแต่ขอเมนูนำเพิ่นแต่อันน่ะโตที่แบบมันได้ขายดีเนาะ
เราอยู่นี่แบบใส่แต่ปลาเค็ง
บ่ อยู่นี่มีแต่ปลาเค็งอย่างเดียวอ่ะ
แม่น
ปลาเค็งนี่ก็เฮาก็ มีอยู่ในนี้เลยแม่นบ่
เราจะสั่งมามันจะเป็นปลาน้ำของ
อืม
มันเศร้าอ่ะมาส่ง
อ๋อ อ่ะ เมนูกุ้งนี่
ซิมก้อยปลา
เมนูกุ้งนี่เฮากินแล้วเนาะ ยัง ปลาแกงปลากับนั่นน่ะปลาเค็งนี่เนาะ
ต้มปลา
ก้อยปลาซิมแล้วบอกก้อยปลา
ก้อยปลายัง
ต้มส้มปลาเค็ง
ขอบใจหลาย
ก้อยปลานี่กินกับผักเด้อจะแซ่บสุด
โอ้กินกับผักว่ะ
แล้วแต่ผู้มัก
เพราะผักก็เป็นผักสดเลยปลูกอยู่หั่น
อ่า
เออผักตัวนี้มันผักสด
เขาย่างลงมามันจะอยู่ซ้ายมือเป็นหนานผักเลยเนี่ย
อยู่บ่อนทางลงหั่นละบ่
โดย
โอ้นี่เฮาปลูกแบบออร์แกนิกออร์แกนิกบ่
เขาก็ปลูกแบบธรรมชาติแต่เขาใส่กันคอก เราไปซื้อขี้งัวมาใส่เราจะมาใส่ปุ๋ย
แขกในไร่แต่ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์บ่ คือแบบช่วงเทศกาลจังซี่เด้
ช่วงเทศกาลเนี่ยก็คือว่าถ้าว่าผู้ใดอยากมาเนาะ อยากล่องเรือก็ต้องได้จองคิวไว้ก่อน
โอ้คันสิเว้าละคันช่วงเทศกาลนี่คือว่า
เพราะว่าช่วงเทศกาลนี่จะหลาย หนึ่งแขกมาหลายล่ะสองมาเรือเฮาบริการมันบ่พอ
บ่ค่อยว่าง
เพราะว่าช่วงนี้เฮาก็หาก็ปรับปรุงใหม่ เฮามีเรือ หกลำเท่านั้นเนาะที่คอยบริการ
โดย
แขกทุกท่าน บางทีเฮาก็ บริการบ่ล่อนว่าซั่นไป
อ๋อ
มาบางคนก็มาจองแล้วมันเต็ม กลับก็มี
อืม
อันนี้เฮาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ กับแขกที่ตั้งใจมาแต่ว่าบ่สมความปรารถนา
เคยมี เคยมากับครอบครัวคือกันเต็ม
แม่น ถือว่าอาหารสามหลักนี้เนาะเป็นอาหารหลัก
อืม
ของทางห้าน ถือว่าเป็นอาหารที่เด่นอยู่ในห้านเฮาเนาะถ้าไผมาแล้วมันขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่อืมแซ่บ
ในอาหารสามอย่างนี้ นะรวมแล้วก็อาหารเฮาทั้งหมดนี่มี300รายการ
โอ้300ละกัน
แม่น
โอ้หลายเด้นี่
มันมี 300รายการแต่ว่า อาหารที่เด่นและเป็นหลักที่สุดแล้วก็คืออาหารสามอย่างเนาะ
อืม
ที่ว่าแขกมักกิน มักใช้บริการแล้วก็มีอาหารสามอย่างนี้
คันแม่น ลูกค้ามานี่แต่ละเรือนนี่คือขาดบ่ได้เลย3อย่างนี่
แม่น
เวลาขึ้นเรือมาก็เราสามารถกินข้าวไปนำดื่มเครื่องดื่มไปนำหรือว่านั่งชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติหรือว่าร้องคาราโอเกะไปพร้อมเนาะซึ่งก็เป็นบรรยากาศชิลๆขนาดเนาะพี่น้องเหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่ในเมืองอยากออกไปเที่ยวอยากไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่ข้างนอกแต่ว่า บ่สามารถเดินทางไปไสไกลๆได้อยู่สถานที่แห่งนี้ก็เหมาะเนาะเฮ็ดให้คนส่วนหลายที่ว่าอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็มักสิพาลูกหลานหรือว่าพาหมู่คู่ญาติพี่น้องมานั่งพักผ่อนในมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เฮ็ดให้วันเสาร์วันอาทิตย์คนจะหลายหรือว่าในงานเทศกาลนี่คนก็จะหลายเนาะพี่น้องถ้าท่านใดมานี่ก็ต้องจองเรือหรือว่าต้องจองล่วงหน้าจึงจะได้ขึ้น
สิ่งเดียวที่น้องขอมาอ้ายขอสัญญาบ่ลืมบ่ลืมสาวบ้านแคมงืมยังหักดุดเดิมเสื้อเธอจอมควัน สองเฮาเคยสัญญากันเคยผูกสัมพันธ์ที่สายน้ำเงือ
บรรยากาศก็ชิลขนาดพี่น้องและก็ที่สำคัญอาหารแซ่บเนาะซึ่งทิพย์เคยมาแต่หลายปีก่อนแต่ว่ารสชาติอาหารนี่ก็ยังบ่เปลี่ยนเลยยังแซ่บคือเก่าและก็ที่สำคัญก็คือเพิ่นเน้นความสดเนาะปลาหรือว่ากุ้งที่จะเอามาปรุงแต่งเป็นอาหารนี่ก็คือต้องเป็นๆเนาะจับตัวเป็นๆมาเพิ่นก็จะเน้นของใหม่ทุกมื้อแล้วก็ผักก็เป็นผักสดที่ปลูกอยู่กับที่เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็เดินทางสะดวกสถานที่กว้างขวางซึ่งเพิ่นนอกจากจะเป็นร้านอาหารธรรมดาเนาะแล้วก็เพิ่นก็ยังรับจัดงานเลี้ยงงานดองงานสังสรรค์อื่นๆเนาะซึ่งเหมาะกับคนที่มาแบบ เดี่ยวหรือว่ามาเป็นคู่หรือว่ามาเป็นกลุ่มคณะก็สามารถรองรับได้เนาะพี่น้องซึ่งมีทั้งแบบขึ้นเรือและก็นั่งอยู่กับที่ตามที่เราเคยเว้าไปในช่วงต้นนั้น
คนดีอยู่เด้อขวัญใจ อ้ายนี้บ่เคยมีใหม่ มากหัวใจอยู่ใส่ธานี บ่ได้มาลวงยังหักอยู่เด้อคนดี หักเฮาสู้ชีวิตนี้สาวใส่ธานีอย่าเศร้าเหงา เสือ น้องว่าอ้ายเฮ็ดให้น้องหลงไหล ได้ซิมแล้วก็หนีไป ตัวอ้ายบ่ลืมดอกนา ถ้าอ้ายได้ลองแล้วก็บ่ลืมสัญญาสาวแค่มือหยุดเถิดน้ำตาไปแล้วจะมา
ร้านเราเปิดจักโมงปิดจักโมงเกาะ
ร้านเราเริ่มเปิดตั้งแต่8โมงเช้าแต่ว่าฮอด8โมงแลงในช่วงนี้เนาะ
โดย
แต่ว่าหันต่อไปทั้ง
เฮือนี่เด้ลอง
เรือนี่เขาจะลองแต่ 8โมงเช้าฮอด6โมงแลง
จนปิดเลยบ่ โอ้ฮอดแต่6 โมงแลง
แล้วเขาจะหยุดเพราะว่ามันมืดแล้วเขาก็เพื่อความปลอดภัยเนาะของแขก
โดย
เขาก็จะปิดบ่ได้ล่องเรือตอนกลางคืน เขาจะล่องฮอดแต่6 โมง
แต่ว่าเราเปิดนี่เปิดทุกมื้อแม่นบ่
เปิดทุกมื้อบ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ ถือว่าเปิดปกติทุกวัน บ่ได้พัก
ยังฮักอยู่เด้อคนดีฮักเฮาสู้ชีวิตนี้สาวไสธานีอย่าเศร้าเหงา เสือ
ตอนนี้เราก็ออกมาจากเรือเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะสำหรับท่านคำภูเวียงเนาะเจ้าของร้านอาหารลาวเดิมชมงื่มแห่งนี้เนาะที่เพิ่นอำนวยความสะดวกเนาะแล้วก็เลี้ยงอาหารเราแล้วก็พาล่องเรือฟรีเนาะซึ่งก็เป็นจั่งใดความรู้สึกแหน่
รู้สึกดีใจแบบบ่เคยได้มานะนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้อง
เฮาไกลนี่มาจักเทื่อแล้ว
ฮะ
เฮาไกลนี่มาจักเทื่อแล้ว
หก สี่เทื่อสี่เทื่อห้าเทื่อเนี่ยเคยแต่ใกล้อยากลงมาอยู่ค่ะ
สี่เทื่อบ่ อ่า
บ่คิดว่าสิได้ลงมาเนาะ <chuckles>
เนาะก็ได้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะต้องขอขอบใจทางเจ้าของร้านแล้วก็พนักงานของเพิ่นทุกคนเนาะก็ถ้าพี่น้องมาก็อย่าลืมเนาะมาที่สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าบ่ไกลเนาะที่ท่างอนซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางจากในเมืองมานี่ก็ประมาณ20-30 นาทีเนาะพี่น้องก็คือจะอยู่บ่อนนี้บ่อนจอดรถก็กว้างขวางถึงเรานี่ก็มาหลายเทื่อแล้วทางนี้
แม่น แม่น
<chuckles>
เคยแต่ไกลแต่บ่เคยลง
อ่า
มันเป็นแบบธรรมชาติมันต่างจากร้านอาหารทั่วไปนะแบบเราได้กินในเรือมันเป็นลมแบบโอ๊ยอยากคือแบบเรานั่งกินข้าวในเรือนเองนี่คือแบบบ่ได้นั่งกินข้าวในร้านอาหารดอกมันชิลแรงอีหลีแบบ โอ้เย็น
เนาะ
ผักก็เพิ่นปลูกเองเนาะ
แม่นผักเด้ผักนี่ก็คือเพิ่นปลูกอยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้องนี่เด้บ่อนเพิ่นปลูกแล้วก็ตอนนี้เพิ่นกำลังปลูกกกทานตะวันนี่เด้อยู่ข้างนี้กกหยังบ้านเราเอิ้นว่ากกตะเว็นเนาะ
ดอกตะเวน
ดอกตะเว็นเนาะเพิ่นกำลังปลูกไว้อยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้อง ถ้าแบบฮอดยามดอกไม้ เกิดหรือว่าดอกไม้ป่งมาเนาะก็คือสิงาม ตอนนี้ก็เริ่มงามละนี่เนาะ ร้านอาหารแห่งนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางเทิงแล้วเราก็แนมลงมาจะเห็นแบบวิว ถ้าแฟนคลับท่านใดเนาะที่มา ที่ร้านอาหารแห่งนี้ก็ถ้าบอกว่ามาจาก ช่อง thip channel เนาะเพิ่นก็จะมีโปรโมชันพิเศษให้เนาะพี่น้องเนาะก็ฝากมาอุดหนุนเพิ่นแหน่เนาะ ก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี ออกมาพัดหัวฮ้อน 66 19ฮะ
ขอบใจหลาย
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมาขอบใจพี่ป้าน้าอา ที่เมตตาลูกหลานคนจน ผ่านหลายเรื่องราวที่ลุ่มเล่าเข้ามา